สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ก็ อาจารย์เกียงนะครับเนาะนี่เพิ่นเอาเพชรอีสานมาครับผม นี่ครับบ่ได้ออก YouTube ร่วมกันโดนแล้วครับนี่ หลายเดือนแล้วสิเป็นปีแล้วครับพี่น้องนั่นอาจารย์ใหญ่เพิ่นครับ อาจารย์ยุทธ สิงห์ปั่นจักรยานเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นออกกำลังกายดีเพิ่น ครับหน้าตาหล่อเหลาคือเก่าพุ่นพ่อใหญ่ผาแดงครับ เพิ่นได้2แต้มแล้วครับ มื้อนี้บ่ได้เอานกมาครับพี่น้อง นกเอาเข้าผสมเบิดครับ มาถ่ายเอานกเพิ่นนี่ล่ะลงให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ครับมารอลุ้น รอชมนำกันครับพี่น้องเจ้า เพชรอีสานครับผม ครับเราสิใส่3คนเลยนะครับเนาะ
ยังล่ะ ฮะ
<laughs> โอ้
โอ้ไปเลยเด้อบาดนี้
โอ้ยบ่ทันได้กดวิดีโอซ้ำบังหันนี่
ไป
ตายเลย เว้าบักอย่างดีบังหันนี่ลืมมัน วิดีโอมันลืมวิดีโออันนี้
อันนี้เนี่ย บกดเนาะ
บ่ได้กด
เห็นเขาอีกแล้ว ตาดีขนาด
เห็นตัวนี้แล้ว โอ้หมดแดงยังน่ะ
เดี๋ยว อันนี้แหละ
ไปลักใดทายคนลักนั่น
ตัว
เมื่อบ่เห่าบ่เห็น
คนโลนติ
ทายอยู่เบิดปี